และที่คุณได้ยินอยู่นี้คือคลิปช่วงหยิบเอามาเล่า เปิดมุมมองใหม่ใส่สาระและบันเทิง นาคมีลักษณะรูปร่างคล้ายงูแต่ตัวขนาดใหญ่กว่าเป็นสัตว์ที่หายากหรือเชื่อกันว่าไม่น่าจะมีอยู่จริงในโลกมนุษย์ แต่เรื่องราวของนาคหรือพญานาคก็ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา ซึ่งเชื่อกันว่านาคหรือพญานาคนั้นมีอยู่นานแล้วกว่าหมื่นปี ตามความเชื่อที่ว่าโลกแต่ละยุคนั้น จะถูกทำลายด้วยน้ำและไฟ จากนั้นก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง หลังจากที่น้ำท่วมโลกมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยผืนน้ำ ครั้นแห้งลงก็จะมีสัตว์จำพวกหนึ่งคือนาคพญานาคจะคุยควักกวักน้ำและผืนดินออกเป็นร่องน้ำไปอย่างที่ต่างๆ ภายหลังจึงกลายเป็นแม่น้ำเนินดินและกำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมา นาคหรือพญานาครูปกายเหมือนงูขนาดใหญ่หงอนสีทองและตาสีแดงเกล็ดเหมือนปลามีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมีบ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ นาคทั่วไปจะมีเศียรเดียวแต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปจะมี3เศียร5เศียร7เศียรและ9เศียร คัมภีร์ลิงคปุรณะได้เล่าว่านาคเกิดขึ้นจากน้ำพระเนตรของพระพรหมที่หลั่งไหลออกมา เมื่อทรงทราบว่าพระองค์ไม่สามารถสร้างโลกได้โดยลำพัง ส่วนคัมภีร์พราหมณ์ปุรณะได้เล่าว่า นาคถือกำเนิดมาจากน้ำ คัมภีร์วราหะปุรณะกล่าวถึงดินแดนนาคว่า อยู่ที่โลกทั้งสามอันได้แก่บาดาลอาตาลและสุตาล โดยชาวฮินดูถือว่านาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำเช่น อนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ นาคส่วนใหญ่จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศษนาคราชหรืออนันตนาคราชผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ณเกษียรสมุทร ในศาสนาฮินดูมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคมากมายอาศัยอยู่ทางทิศตะวันตกของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นชาวสวรรค์ที่อาศัยอยู่ในห้วงน้ำบาดาล พญานาคหลายตนมีบทบาทสำคัญในตำนานสวรรค์ทั้งในมหากาพย์รามเกียรติ์ที่เล่าบรรยายถึงความมีอยู่ของพญานาค อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์การจำแลงสำแดงฤทธิ์ในรูปแบบต่างๆ การช่วงชิงอำนาจและแข่งขันกันเป็นใหญ่บนเขาไกรลาสและภพสวรรค์ทั้งปวง การเป็นปฏิปักษ์ระหว่างกันของพญานาคกับครุฑที่ทำสงครามสู้รบกันอยู่ต่อเนื่องโดยมีสาเหตุเพียงเล็กน้อยจากแรงริษยา การกลั่นแกล้งระหว่างกัน ลุกลามไปจนสร้างความเดือดร้อนให้เหล่าสรรพชีวิตสวรรค์ คัมภีร์ไตรปิฎกอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะช่วงพุทธสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆถือกำเนิดและจุติในโลกมนุษย์ รวมทั้งอีกหลายภาพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังต้องอยู่ในวงวนภพชาติโพธิสัตว์และใช้กรรมในรูปแบบต่างๆ นาคนั้นเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากด้วยตระหนักดีว่าการถือกำเนิดเป็นนาคหรือพญานาคนั้นเป็นเพราะกรรม ทั้งไม่พอใจในรูปกายที่ต้องเดินทางด้วยท้องเลื้อยและเคลื่อนตัวไป ทั้งต้องอาศัยอยู่ในป่าเขาและผืนน้ำแม้ตามเรื่องเล่าตำนานต่างๆจะกล่าวถึงเรื่องนาคและพญานาคจำแลงร่างสำแดงฤทธิ์เนรมิตสิ่งต่างๆขึ้นมาได้และมีความสุขในภพโลกบาดาล ทั้งสามารถเดินทางสู่เมืองมนุษย์และใช้ชีวิตอยู่ได้ในรูปแบบของอมนุษย์ แต่กระนั้นบรรดานาคและพญานาคก็ยังไม่พอใจ นาคและพญานาคมีความเชื่อว่าการกระทำตนในทางที่ดีรักษาอุโบสถศีลก็จะทำให้หมดวิบากกรรมและสามารถจุติร่างใหม่ในรูปกายมนุษย์อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้จึงพบว่านาคหรือพญานาคจะมีส่วนเกี่ยวข้องในทางพระพุทธศาสนาอย่างแยกไม่ออก ทั้งในส่วนที่เคยเล่าขานในตำนานสวรรค์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอภินิหารอัศจรรย์ และในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับมนุษย์ในแต่ละเทศกาลงานบุญ ตำนานเรื่องเล่าโบราณที่นำเค้าโครงจากเรื่องจริงมาแต่งเติม การล่มสลายของบ้านเมืองอาณาจักรต่างๆในอดีต ซึ่งอาจจะเกิดด้วยเหตุเภทภัยทางธรรมชาติก็ตาม แต่ผู้คนก็เชื่อกันว่าเป็นการกระทำของพวกนาค นาคราช แม้เวลาจะผ่านพ้นไปนานนับร้อยปีแต่หลักฐานบางอย่างก็ยังคงปรากฏอยู่ ทำให้ผู้คนเชื่ออยู่เสมอว่าพญานาคนั้นมีอยู่จริง เพียงแต่อยู่คนละภพมิติ จะมีเชื่อมโยงกันบ้างก็เฉพาะในช่วงเทศกาลงานบุญสำคัญ โดยเฉพาะวันออกพรรษา ซึ่งจะเกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์ขึ้นบริเวณลำฝั่งแม่น้ำโขงที่เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของนาคพญานาค ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า และกระทำการสักการะบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการพ่นดวงไฟออกมา ในช่วงนี้เมืองไทยกำลังตื่นกระแสพญานาคมีการนำเรื่องราวมากมายมานำเสนอตามสื่อต่างๆโดยเฉพาะเรื่องปาฏิหาริย์อัศจรรย์ที่นาคพญานาคสำคัญบันดาลให้ผู้คนประสบความสำเร็จมีโชคทำให้วัดวาอารามต่างๆที่มีรูปปั้นพญานาคกลายเป็นสถานที่สำคัญที่นักแสวงโชคจะเดินทางไปกราบไหว้ และเมื่อได้ลาภสิ่งที่ตนบนบานไว้ ก็จะกลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก ทำให้ผู้คนจากที่อื่นๆ ทั่วสารทิศ ต่างเดินทางไปยังวัดวาอาราม และสถานที่ต่างๆ ซึ่งได้ข่าวว่ามีนาค พญานาคสำคัญสถิตประทับอยู่ แม้จะยังไม่ทราบแน่ชัดว่า นาค พญานาคนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ แต่ในตำนานคัมภีร์ต่างๆ ก็บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคไว้มากมาย ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ ต่างก็นำเสนอเรื่องราวและบทความเกี่ยวกับนาค พญานาคจากที่ต่างๆ เท่าที่หามาได้มาโพสต์เขียนถึงอยู่ก็เป็นจำนวนมาก หลายเรื่องหลายประเด็นที่ผู้คนที่ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับนาคหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ พญานาคเป็นราชาแห่งงู จัดเป็นเดรัจฉานด้วย เพราะมีลำตัวไปทางขวาง และไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็จัดอยู่ฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา การกำเนิดพญานาคตามคัมภีร์โบราณว่าด้วยพญานาคนั้น กล่าวได้ว่า พญานาคหรือไพร่พลนาคนั้นถือกำเนิดได้4แบบ คือ เกิดแบบโอปาปติกะ เกิดแล้วโตทันที ผุดเกิดสำเร็จเป็นตัวเป็นตน เช่น พรหม เทวดา เปรต หรือสัตว์นรกทั้งปวง เกิดแบบสังเสทชะ เกิดในสิ่งที่หมักหมมในเปลือกในตม ในที่ชื้นแฉะ หรือด้วยเหงื่อใครโดยไม่อาศัยฟองไข่และครรภ์ของมารดา คือเกิดนอกครรภ์เช่น หนอน หรือเชื้อแบคทีเรีย เกิดแบบชลาพุชะ เกิดจากครรภ์ อย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เกิดแบบอัณฑชะ คือเกิดจากฟองไข่ พญานาคชั้นสูงนั้นเกิดแบบโอปาปติกะ เป็นชนชั้นปกครอง โดยที่อยู่ของพญานาคมีตั้งแต่ในแม่น้ำ หนอง คลอง บึงต่างๆ ในอากาศจนไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พวกพญานาคอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาค เพราะทำบุญเจือด้วยราคะ มีการจัดแบ่งพญานาคและนาคออกเป็น4จำพวกตามตำแหน่งหน้าที่ดังนี้ นาคสวรรค์ มีหน้าที่ดูแลรักษาวิมานของเหล่าทวยเทพเทวดา นาคกลางหาว มีหน้าที่ให้ลมและฝน นาคโลกบาล มีหน้าที่รักษาแม่น้ำลำคลองต่างๆ และนาคขุมทรัพย์ มีหน้าที่ดูแลรักษาขุมทรัพย์ที่ได้รับมอบหมาย แต่ละพวกก็มีหลายสายพันธุ์ เท่าที่รวบรวมมาแต่ครั้งอดีต และได้บันทึกไว้ ระบุว่ามีนาคอยู่ราว 512 ชนิด โดยได้จัดแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือพญานาคที่เสวยกามคุณ และพญานาคที่ไม่เสวยกามคุณ พญานาคบางพวกมีอายุสั้น บางพวกก็มีอายุยืน อาจจะมีอายุยาวนานเป็นกันเลยก็ได้ อย่างพญานาคตัวหนึ่งที่ชื่อพญานาคกาละ มีอายุยืนยาวมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ากุสันทะจนถึงพระสมณโคตมะ และจะมีอายุไปจนถึงพระศรีอริยเมตไตรด้วย ส่วนนาคทั่วไปนั้นมีคุณสมบัติพิเศษ คือ สามารถแปลงกายได้ มีอิทธิฤทธิ์ และมีชีวิตใกล้กับคน สามารถแปลงเป็นคนได้ เช่น คราวที่แปลงมาเป็นคนขอบวชกับพระพุทธเจ้า ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงนาคที่ชื่อทลชะ ที่แปลว่าเกิดบนบก จะเนรมิตกายได้เฉพาะบนบก และนาคที่ชื่อชลชะ แปลว่าเกิดจากน้ำ จะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น นาคถึงแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไรแต่ในสภาวะห้าจะต้องปรากฏรูปลักษณ์เป็นนาคเช่นเดิม คือขณะเกิด ขณะลอกคราบ ขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาค ขณะนอนหลับโดยไม่มีสติ และตอนตายก็กลับไปเป็นงูใหญ่เช่นเดิม Naki มีพิษร้ายสามารถทำอันตรายผู้อื่นได้ด้วยพิษถึง 64 ชนิด ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า สัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคก มด มีพิษได้ก็ด้วยเหตุที่นาคคายพิษทิ้งไว้แล้วพวกงูไปเลีย พวกที่มาถึงก่อนก็เอาไปมาก พวกที่มาทีหลัง อย่างเช่นแมงป่องกับมดก็ได้พิษน้อย แค่เอาหางเอาก้นไปป้ายเศษพิษจำพวกนี้จึงมีพิษน้อย และพญานาคต้องคายพิษทุกๆ 15 วัน นาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เช่นกัน ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงได้กล่าวว่า ที่ที่นาคอยู่นั้น ลึกลงไปใต้ดิน1 โยชน์หรือ 16 กิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ที่มีอยู่ถึง7ชั้น เรียงซ้อนๆกัน ชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์ นาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้ แปลงกายแล้วสมสู่กับมนุษย์ได้ เมื่อนาคตั้งท้องก็จะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู มีทั้งพันเศียรเดียว 3 เศียร 5 เศียร และ 7 เศียร สามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาล พื้นโลก ไปจนถึงสวรรค์ ในทุกตำนานมักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองมนุษย์และเมืองบาดาล และก็สามารถแปลงกายได้ มีหลายตำนานหลายคัมภีร์ที่เล่าขานเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค ไว้บทต่อไปยิ่งสนุกสนานอัศจรรย์ เชิญคุณผู้ชมรับชมในคลิปต่อๆไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญแบบนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ